ก็ชอบได้อากาศแบบนี้มา นี่เลย พออย่างนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ มาแล้วมาแล้วใกล้ๆหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดตัว นี่เท่านี้บ้างเพื่อนนั้น เพื่อนกับ เพาะขายคือกันมา อันนี้เพาะเพาะไว้เลี้ยงเขาฮัก เขาแพงอันนั้นขี่แล้วนะมาตัวนั้น เอาไปแข่งก็มี <coughs> เอาไปแข่งสนาม อะไรคะที่รักทำไมยืนเบิ่งพะวอพะแว่ ไปละ ไปกันเด้อ ไปกันเด้อ สิไปเข้าป่าแล้วไปหาเตรียมกาแฟกาแฟแล้วเด้อ พากันเล่นอยู่นี่ละ วันน่ะฟังคุณก็มีเฮือนคนได้ยินเสียงอยู่ มีรถสิบล้อมา มันอยู่ฟังได้ว่ารถมันสิไป เหยียบข่อยติ สิไปอยู่ฟังได้เนาะ ปันรู้จักเขา ผู้บ่าวว่างหันน่ะมื้อเช้านี่ขี่สวนกันอยู่ นี่แดดเริ่มมาแล้ว อุ่นๆหลังแน่แล้ว อ๋อ ตรงเนี้ยเป็นที่พักเฉยๆ ข่อยบ่ได้เฮ็ดงานในฟาร์มเด้อ ข่อยไปเก็บสวยๆข่อยไปเข้าป่าบลูเบอร์รี่ ออเดอร์ก็เริ่มจางแล้วล่ะ เริ่มร่อยหรอลงแล้ว เพราะมันจะหมดฤดูแล้ว คนก็สั่งไปแน่แล้วบ่แม่นต้องมาข่อยเก็บขายเนาะ ทั่วฟินแลนด์ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนเอเชียนะคะ เก็บขาย ประเทศอื่นก็อาจจะมีหมอมลำแหลมอยู่ ก็คือผลไม้สามารถใครก็เก็บขายได้เก็บไปกินก็ได้ เพราะเบอร์รี่ตระกูลเบอร์รี่ดีหมดละมื้อเจ้า ดีต่อสุขภาพอีหลี นี่เขาบ้านเขานี่มีประโยชน์มากนะเขาบ้านเฮาก็มีประโยชน์ แล้วแต่มักเนาะแล้วแต่อาหารชาติไผชาติมันประเทศไผประเทศมัน ได้ยินเสียงไหมคะถ้าไม่ได้ยินขอโทษด้วยนะคะ โอ้ยไม่เห็นหง ถ้าบ่ได้ยินเสียงข่อยขอโทษหลายๆเด้อก็จะข่อยข่อยเบิดปัญญาแก้ไขแล้ว ผู้บ่าวขี่รถสองรอบแล้ว เขารักฉัน เขารักฉัน <laughs> เขารักข่อยเขามักข่อยเขาขี่รถสองรอบแล้ว <laughs> มันยังละมัน เบิ่งละครส่องแปดลายบทติ เขาหลอกใช้ฉัน <laughs> เฮ้ย จักงูได้ยินบ่ได้ยินดอก ก็ไปย่างไปหาแว่นตาก่อนเด้อ จักงูได้ยินบ่ได้ยิน ลูกพี่ข่อย น่าจะออกไปสวยลูกพี่ข่อยวันหยุดไปป้าบุบุรีพุ่นละ ส่วนลูกน้องลูกพี่ข่อยหลานหลานเพื่อนนั่นน่ะ เวลาเฮ็ดอีหยังแบบใส ขาวน่ะมันทำอะไรขาวๆน่ะ เวลาเราถ่ายอะไรอ่ะมันสบายใจเข้าใจบ่ เราไม่ได้ทำอะไรที่มันดำสกปรก เขาถ่ายตรงใดก็ได้ โอ้ยถ้าเฮ็ดงานในฟาร์มมันสิมาถ่ายจั่งซี้ติ ก็ย้านเขาจับคือกันเด้ มีวีซ่าทำงานจริง เราก็ต้อง save ตัวเราอะ ในป่าเนี่ยบ่มีเวลาถ่าย แต่ย่างก็เมื่อยแล้ว ถ่ายอยู่ถ่ายแวบๆเนี่ย เพิ่นกำลังเฮ็ดโรงรถใหม่ โรงรถเพิ่นอยู่ทุกหม้องล่ะ สิ่งก่อสร้างที่เป็นหลังคาน่ะอยู่ทุกที่ เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาไปเบิ่งบ้านเพิ่น เพิ่นซื้อไว้เป็นบ้านที่แบบเพิ่นอนุรักษ์ไว้ บ่แม่นร้อยกว่าปีพุ่นติเพิ่นซื้อไว้ นั่น คลองน้ำห้วยบ่บ้านข่อยก็เอิ้นเอิ้นห้วย เดิน ไกลอยู่เพราะมันเป็นบริเวณของเราหมดแต่อากาศดีจ้ะ ข่อยก็อยู่ มักมักกี่มักกี่ หรือบ้านพักตากอากาศของเพิ่นเนาะแต่บ้านเพิ่นหลังพุ่นเด้บ้านพักตากอากาศอยู่นี่ <laughs> ถ้าหลังบ้านมันสวยไปเตะตั้งหนึ่งมันเดี๋ยวมื้อหน้าก็อนุญาตขอเพิ่นว่าขอถ่ายได้บ่แต่บ่ได้ถ่ายหน้ามื้อเจ้าดอกอืมเราก็บ่ได้ห้ามดอกแต่ว่าทุกครั้ง เจ้าดอกอืมเราก็บ่ได้ห้ามดอกแต่ว่าทุกครั้งเราก็ต้องมีมารยาทเรามาอยู่บ้านเขาเนาะ มาอยู่ได้ยัง ขอเอา เดี๋ยวมื้อหน้าก่อนข่อยสิพาเพราะว่าข่อยเย็นแล้วอยากเศร้าว่าแบบเย็นมือสิพาไปเบิ่งว่าห้องนอนข่อยเป็นจังได ใส่แว่นก่อนนะ มันหมอกก็เลยต้องเอาผ้ามาตากอยู่ใต้หลังคาปกติเขาจะเอาโอยกไปข้างนอกเสื้อผ้าใส่ใส่เข้าป่า ไม่จำเป็นต้องซักทุกวันคือบ้านเฮาล่ะเสื้อทับเข้าไปเสื้อหน้าข้างในเฮาก็เปลี่ยนอยู่บ่เปลี่ยนก็สร้างดอก ก็ห้องน้ำอยู่ข้างนอกนะคะเป็นส้วมหลุมค่ะแบบรุ่นโบราณ ฟังที่ลูกพี่ข่อยอยู่เนาะส้วมชักโครก เจ้าไปนอน อีกละติแม่นงเอาข่อยอยู่นี่ ตั้งแต่วันที่ใด ข่อยมานี่ตั้งแต่วันที่อ่ะ สองสามวันที่สี่ ยังไม่รู้ค่ะซื้อตั๋วเดี๋ยวจะโพสต์นะคะเพราะซื้อบ่ได้ยังเฮ็ดธุระอยู่บ่อยากเปลี่ยนตรงเปลี่ยนเปลี่ยนตรงเปลี่ยนช่วงนี้มันแพงขอบคุณค่ะรางวัลนะคะ ถ้าได้ตั๋วได้อะไรไม่ถึงว่าเฮ็ดยังซื้อยังบ่ได้เสียดายตอนนี้เปลี่ยนตั๋วก็แพงนะหลักหมื่นอยู่เด้ บ่ไหวบ่ไหว จ้า ของขวัญ ของขวัญวันแม่ อืมอยู่ให้อยู่ไสก็อยู่นั่นแหละบ่ให้อยู่ก็บ่อยู่ก็เท่านั้นตัว บ่อยู่บ่ได้เราก็ต้องไปอยู่เด้ ข่อยเป็นกล้องวงจรปิดได้ข่อย กลับน่าจะกลับบ่รู้วันที่สิบเก้ารู้เรื่องว่าต้องซื้อตั๋ววันไหน ทำธุระก่อนจากธุระส่วนตัวตัวเอง เสียงรถเห็นบอกมันเป็นทางผ่านถนนตัดที่ดินของเรารถก็เลยผ่านไปผ่านมา ยามเมื่อคืนก็ หนาวช่วงนี้หนาว โอ้ยข่อยบ่มีเพิ่มบ่มีอัน เฟกดอกชีวิตจริงยังจะบ่ถ่ายสักอันหม่องส้วมให้เบิ่งเท่านั้นตัว ก็อันนี้ก็จะเป็นกลางคืนมาป่าแม่เจ้าแต่ว่าข่อยถามเพิ่น แบบนี้ใส่ยางบ่ได้มันสิหักข่อยถามอันเจ้าของเพิ่นอยู่ว่าไม่รู้ว่าเป็นปลาหรือมันมันก็มีเสียงปลาด้วยแล้วก็เสียงนาคนาคคือสัตว์อ่าอนุรักษ์สัตว์คุ้มครองสัตว์สงวนสัตว์อิหยังของเขาแหละที่คือแมวอ่ะเขาจะอยู่ตรงนี้ นี่เขาจะอยู่นี่เพิ่นบ่ได้มาตัดหญ้าฝนตกช่วงนี้ที่จริงเพิ่นตัดแปลนมาเด้เห็นบ่หลังบ้านเพิ่นงามบ่โอ้ข่อยสิบ่หัวซักหัวความบ่เนาะ อย่าฝ่าเด้อมันจะเด้อ ข่อยสิหัวซักหัวความ อันนี้ท่าน้ำอันนี้มันฝนตกไม่ได้น้ำขุ่น ว่างๆเด็กน้อยอยู่ในฟาร์มมันก็มาตกปลาอยู่นี่แหละ อันนี้ย่ำนะ อันนี้ แผ่นอันที่ยืนอยู่นี่ หนาเริ่มหนาวเพิ่นยกขึ้นไปไว้เด้นี่เรือเรือไฟฟ้า เขตนี้เขาห้ามใช้เรือน้ำมัน ใส่เรือไฟฟ้าแล้วเรือพายเรือไฟฟ้าเพราะว่าน้ำมันจะไปเฮ็ดให้อ่า เกินมาอย่าง เอิ้นว่าหยัง อยากเว้า สิ่งแวดล้อมหรือ หยังนี่ล่ะเออมันก็มีกฎของเขาอยู่นะ ก็ยาวไปสอดใส่ละบ่รู้ อันนี้ ห้วยทำห้วยบ้านข่อยก็เอิ้นห้วยคลองน้ำเหรอ ฟังพุ่นถ้าอยากไปฟังพุ่นต้องขี่เรือข้ามไปก็ไปเบิ่งเฮ็ดเบิ่งหยังก็ว่าไป นี่จ้ะหลังบ้านเพิ่นก็แปลนอยู่หม้องนี้เพิ่นบ่ได้อยู่เพิ่นก็บ่เฮ็ดแล้วเนาะหลังบ้านเพิ่นดอกไม้สวยงามอยู่เคยถ่ายลงอยู่เด้ เดี๋ยวไปถ่ายใหม่มื้อหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ ป่ายามคืนมาได้ยินเสียงป่าปุ่มปั๊มปุ่มปั๊มก็จะมีปลาแล้วก็มีตัวตัวหนึ่งคือสัตว์สงวนสัตว์อนุรักษ์ก็คือบ้านเฮาเอิ้นหยังนาคบ่ตัวนาคแม่ มันเป็นพญานาคได้นาค ไปหา เฮ็ดบ่ได้เน้นหาแล้วมื้อเจ้าเพราะว่าหยัง เน้นแต่บลูเบอร์รี่ อืม มันก็เฮ็ดหลายโพดแต่บ่ได้บ่ได้เน้นเห็ดแหม เน้นบลูเบอร์รี่ นะคะ อันนี้ก็มองเลี้ยง แกะบ่ แพะหรือแกะแกะบ่ เพิ่นก็ของไว้จังได๋เขาปล่อยออกมา โอ้ยถุงอันนี้ค่อยปลิวไปอยู่บ้านร่มแห้งเลยนี่ ไปเอาถุงก่อนถุงมาจากใส่ของไปตลาด โอ้ยปลิว บ้านเมื่อคืนก่อนไปนอนอยู่พุ่นอยู่นอนบ้าน บ้านเอื้อยเอื้อยฮักเอื้อยแพงคนบ้านเดียวกันนี่แหละ ถุงแบบไม่ได้ไปตลาดใส่ ซื้อของไปใส่ซื้อถุงพลาสติกเดี๋ยวมันใส่หน่อยอันนี้ใส่แล้ว ยกใส่ไรเลย หนาวตรงนี้ก็เป็นห้องซาวน่าจ้ะห้องซาวน่าแบบไม้นะคะ อืม ขี้ไข่รุดดีเฮ็ดให้เฮือนอุ่นพร้อมแบบใหม่บ่ได้ใส่ไฟฟ้าแบบใหม่เขาว่าข้อยชอบ อันนี้ห้องซาวน่าห้องอาบน้ำก็มีก๊อกน้ำอุ่น เขตนี่เพิ่นก็ใส่น้ำประปาอยู่บ่ได้ใส่น้ำห้วยดอก น้ำในก๊อกกินได้ค่ะ เอาคือมือมือก็เย็น มือเย็นมาก ข้างในก็เดี๋ยว วันนี้เดี๋ยวเขาสิถ่ายให้เบิ่งว่าเป็นแบบใดเนาะ มันบ่ได้ว่าอั่นหกแล้วบ่ใหญ่เขาเบิ่งบ่ข้อยขอพักก่อนเพราะข้อยอยากพักมือข้อยจับอันนี้โดนแล้วมันหนาวแล้วมือข้อยก็ชานำนะ อ่านจักหน่อยก่อนดีใจมีคนมาคอมเมนต์ขอบคุณหลายๆจ้า โอ้ยมันถิ่มตา ขนาดแว่นตัดมากยังบ่เห็นหูเนี่ยมันหน่อยแห้ง ไทยร้อนคักโอ้ยอยู่นี่อากาศดีมั้งเจ้ามื้อวานก็อากาศดีมีมีแดดแต่ว่ามันเป็นแบบ มันดีอ่ะเออมันเป็นช่วงที่ว่าช่วงร้อนก็มีแต่ช่วงนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยร้อนมากเมื่อเช้าเจ็ดโมงเช้าสิบสามบวกสิบสามองศานะไม่ใช่ติดลบนะบวกสิบสามองศาถือว่าอากาศเย็นอยู่นะ พักอยู่กับไผ หลังนี้ข่อยพักผู้เดียวเพราะว่าหยัง ก่อนหน้านี้มีคนอยู่อยู่มีคนงานเพิ่นอยู่คนงานที่ทำงานประจำแต่เขาเซาเฮ็ดแล้วเขาก็กลับบ้านไปข่อยก็เลยมานอนอยู่นี่อืมส่วนอีกหลังนึงน่ะ อันลูกพี่ข่อยกับหลานเพิ่นพักอยู่พุ่น คือขอตัวเด้อมื้อเจ้าเด้อ หลังเล็กนะว่ามีเถียงนาแบบนี้ดีอยู่เด้อมื้อเจ้า เฮ็ดซ่านออกไปบ่ต้องไปเฮ็ดใหญ่นี่ อันนี้ก็นอน เคยยัดเต็มที่ห้าคน ห้าคนนี่ ก็ถือว่า หลายเด้หลังเล็กแต่ว่าดูข้างในก็มีมีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ได้ค่าแรงบ่แม่อ่าไม่อยู่นี่ข่อยบ่ได้เฮ็ดงานเลยจ้ะข่อยไม่ได้ทำงานกับฟาร์มนี้แต่ข่อยมาพัก ข่อยมาพักอัน เถียงนาเพิ่นข่อยเอิ้นแต่เถียงนาเนาะคือบ้านพักตากอากาศหรือที่ซาวน่าเออมันก็มีเตียงนอนมีตู้เย็นมีไมโครเวฟมีเตาอีหยังหมดในข้างในน่ะ พอจังว่าโอ้หลังซำนี้ก็อ้อเปาะดีไปอยู่ทุ่งนาเนาะ แล้ว มีคนถามว่าได้ค่าแรงไม่ได้ทำงานที่ฟาร์มค่ะข่อยมาพักไอ้ summer house เพิ่นแต่ว่าข่อย summer house นี่หมายถึงบ่ได้อยู่ไกลจากบ้านเพิ่นบ้านเพิ่นก็ค่ะคือยามคืนก็เพิ่นก็ย่างมาเล่นอยู่ มันก็มองขายสตรอเบอรี่เนาะ มีห้องเย็นห้องอิหยังดูเล็กเห็นไหมข้างในใหญ่นะเบิ่งเล็กๆนี่เขาเฮ็ดกระทัดรัดดี ก็คือมาพักอาศัยพักบ้านเพิ่นเคยมานอนปีก่อนก็เคยมานอนปีที่แล้ว บ่ได้มาหาเพิ่น แล้วปีนี้ก็คือเลยว่าอุ้ยฉันมาขอพักบ้านเธอได้ไหมเขาบอกได้ได้มาเลยยินดีต้อนรับข่อยก็มา ข่อยก็มานอนผู้เดียวเขาละมือมีหมู่มาเล่นนำก็สองสามสี่คนอยู่ห่างส่วนใหญ่ก็โดนๆก็คือข่อยอยู่ผู้เดียวแหละอืม ไม่ได้ไปทำงานตรงตรงตรงนี้นะคะไม่ทำงานฟาร์มตัวเองคือไปเก็บบลูเบอร์รี่เก็บกับว่าได้ว่าเก็บได้หลายคือมือดอกหมูเจ้าเก็บมือละถังสองถังหมู่เขาสามสี่ห้าถังข่อยเอาซ้ำนี่เพราะหยังแรงเราได้แค่นี้ แห้งก็ได้ซ้ำนี่ก็คือ มาเอาสังคมมาซื้อจ้ะก็ได้เงินอยู่หังบ่ได้แบบว่านั่นเอาไปใส่ใส่ไปมือมือไหม ใช้วันต่อวันไหม ใครคะ โอเคโอ้ยมื้อเช้านี่ ชมพู่ทุนทายโอ้ยมีแต่ได้กินแซ่บๆน้องชมพู่ น้องชมพู่อ่ะทำรับโต๊ะจีนด้วยรับเฮ็ดกับคงกับข้าวข้าวกล้อง น้องชมพู่น่ารักนะคะเพราะว่า รู้จักกับน้องชมพู่ที่เป็น แม่ครัวที่ทำกับข้าวให้กับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะคะ สนิทกันด้วยจ้ะกับน้องชมพู่แม่นกนั่งทรงรูปมาเอ้ยอยากกินขนม อยากกินคู่แนวแหละแต่ว่าข่อยมาเฮ็ดงานในฟาร์มแล้วข่อยก็เมื่อย บ่ผิดในป่าบ่ได้งานในฟาร์มหมายถึงว่าข่อยเฮ็ดงานเก็บมาบลูเบอร์รี่แล้วข่อยกลับมาบ้านก็สิทำความสะอาดมาบลูเบอร์รี่แล้วข่อยเมื่อยข่อยกินข้าวบ่แซ่บเออไป จังซี่กินแซ่บอยู่ถามว่าโหยหา ทำไมไม่ทำกินก็ไม่ได้แบบ ก็คือมันไม่ได้สะดวกแหมแต่หมู่บ้านเนี่ยพากันกิน หลายอยู่ มาจากในเมืองเลยไปเฮ็ดกับข้าวครัวอยู่นี่บ่ได้เฮ็ดเพราะหยังเดี๋ยวก็ได้กลับแล้วบ่ได้ครัวไปเฮ็ดครัวหม้องเดียวกันเอออยู่นี่ก็มีครัวอยู่แต่หังบ่เฮ็ดเพราะว่าหยังมีหมู่กินพุ่นไปกินกับหมู่พุ่นน่ะ แต่ โดนๆเข้าไปเทื่อนึงดอกมื้อเจ้าเพราะว่าหยังข้อยกินข้าวบ่แซ่บ อีหลีข้อยกินต้มมาม่าข้อยซดหยังร้อนๆข้อยคิดฮอดก๋วยเตี๋ยวเมื่อบ้านสิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆไม่มีเวลานะไม่ได้ทำงานอะไรวุ่นวายอะไรแต่บ่มีเวลาเบิดภารกิจของเจ้าของก็ต้องกลับบ้านเพื่อที่จะไปรับลูกเออต้องโทรคุยกับพ่อมื้อก่อนนี่ก็ไปหาลูกอยู่พ่อเขาก็โอเค ข่อยไปส่งมังไม้แถวนั้นเนาะข่อยก็เลยถามว่าลูกเลิกโรงเรียนหรือยังฉันอยากพาเขาไปไอ้กินไอ้ปอเปี๊ยะเพราะสั้นตาริเขาจะมักปอเปี๊ยะ อยู่ตุรกี ตุรกีคือชื่อ ชื่อหมู่บ้านเขาอะนะที่ลูกข่อยอยู่ ทักทายจ้าสวัสดีค่ะอ้อม นายา นายา ถ้าเอาเศร้าละหมู่เจ้าขอบคุณหลายๆเด้อหมู่เจ้าผู้ใดให้ดอกไม้ผู้ใดกดเคาะหัวใจให้ข่อยนี่คือชีวิตจริงของแม่ใหญ่นกค่ะ อ่า อันนี้มันเป็น เก่าแล้วแต่ว่าข้างในก็มีเตียงมีอะไรตู้เย็นทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนบ้านคนนี่แหละ เฮือนเพิ่นหลังบางย้ายฟังตรงข้ามอยู่ใกล้นี่อันนี้เขาเฮ็ดไว้แบบว่าเขาชอบซาวน่าแบบใส่ไม้มันเป็นบ้านหลังมันเป็นเถียงนาเก่า แต่ก็ดีกว่าเฮือนบางครั้งคนผู้เด่นนี่เถียงนาเก่าเขา บาง อันนี้มาเป็นเถียงนาแบบว่าอยู่ไกลจากบ้านนี่ของเพิ่นอยู่นี่เขาเฮ็ดสร้างไปเรื่อยพุ่นน่ะเขาบ่อึดเงินเนาะ เออสร้างไปนะให้พวกกิน มาอาศัยบารมีเพิ่นนี่ล่ะมึงอยู่ก็ได้เอาทำไมไม่เก็บขายอยู่ที่บ้านที่บ้านตัวเองอยู่ก็สะดวกมาที่แบบนี้บ้านข่อยบ่มีธรรมชาติมันมันเป็นเฮือนเฮือนติดกันอยู่นี่ข่อยก็มีหมู่เข้าป่าอืมแล้วก็เพิ่นก็หาออเดอร์ให้พอข่อยพักการเก็บหมากไม้นี่หนึ่งปีมาแล้วก็เลย ออเดอร์นั้นก็เลย ก็เลยก็เลยหายไปเลยก็เลยมานี่ค่ะ เจ้าของบริษัทมาแล้ว เจ้าของบริษัทมาแล้วมุเจ้า เจ้าของบริษัทมาแล้ว ครับครับครับธุระแล้ว เท่านี้เดี๋ยวมื้อเช้าเด้อ เพิ่นเพิ่นมาแล้วเพิ่นมาแล้วเพิ่นมาแล้ว ครับจ้ามาทำธุระวันที่สิบเก้ารู้เรื่อง มี FC ถามหาเจ้าของบริษัทแอลส่งอยู่
มาเยี่ยมเยียนก่อน
บริษัทอันนี้เจ้าของบริษัทแอลส่ง ว่าคนไทยสิฮู้บ่แอลส่งส่งส่งไรว่าซั่นส่งเอบ่ อันเพิ่นเป็นเจ้าของบริษัทจ้ะบริษัทแอลส่งคัมแบ็ก ปิดไปแล้วรอบหนึ่งบริษัทแอลส่ง
โอ้ยสวัสดีค่ะ
ดอกไม้ขึ้นบ่เออดอกไม้
สวัสดีค่ะ เอากล้วยพ่อ กินแต่แค่นั้นนี่
กินห้องห้อง
อืม
อันคนไปกินมักสตรอเบอรี่บางหันเบิ่งก็สิปวดเหี่ยว
เพราะมีบ่สิได้ไปเก็บเห็ดน้ำผลไม้
หวานดีดี
เก็บมื้อแลงเลย
หวานกว่ารุ่นแรกๆเลย
โอ้ย ดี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 
เอาเท่านี้นะมื้อเจ้าบริษัทเพิ่น อันนี้แหละก็หัวหน้าบริษัทแอลส่ง ซี อี โอ เป็นอย่างคือเอิ้นแอลส่งแอลส่งคือภาษากลางก็คือ จะจะบอกภาษาอย่างเนาะ
แอลส่งภาษากลาง
แอลคดบ่
แอล แอล เขาจะว่าเอวเอวเบี้ยวติ
แล้วอัน
ส่ง
แล้วสำบายหลายจนเอียว <laughs> นอนอยู่โซฟาหลายแอลจนส่งอีหลีแอลแล้วส่งกระดูกหลังเราน่ะงอเห็นมันแล้วยัง
กระดูก ความสูงก็ลดลง
กระสาวไปนานนะเอาเท่านี้แล้วมื้อเช้าเด้อขอตัวกันจ้าบัดดีค่ะเอาพี่